ไม่ใช่ระบบฟุตบอลเยอรมันสไตล์นะครับโทมัส ทูเคิลได้พูดถึงซาดิโอมาเน่บอกว่าเป็นนักเตะที่ผลงานต่ำกว่าเป้านะครับยอมรับตามความจริงโทมัส ทูเคิลครับกุนซือของบาเยิร์นมิวนิกนะครับเปิดเผยสาเหตุที่ซาดิโอมาเน่อดีตปีกของลิเวอร์พูลไม่เป็นตัวเลือกหลักของบาเยิร์นในฤดูกาลที่ผ่านมา บาเยิร์นเนี่ยพร้อมเมินมาเน่นะอยากจะให้เขาย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลยราคา สิบเจ็ด ล้านปอนด์ครับโดยบาเยิร์นเนี่ยพยายามหาเงินมาสมทบทุนในการจะขอซื้อตัวแฮร์รี่เคนมาจากไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ แล้วจากการให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวครั้งแรกก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ครับทูเคิลก็ได้พูดถึงมาเน่นะครับเขาบอกว่า มาเน่เนี่ยเขาทำผลงานได้ต่ำกว่าความคาดหวังสถานการณ์การแข่งขันมันสูงมากตำแหน่งการออกสตาร์ทไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับมาเน่เลยในช่วงที่ผ่านมา นักเตะเองก็รู้ถึงเรื่องนี้ดีเขารู้ความคิดเห็นของผมและความคิดเห็นของสโมสร มาเน่เนี่ยพยายามจะปรับตัวแล้วแต่ทุกอย่างมันไม่ไปตามที่เขาตั้งใจเอาไว้เลยเอาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตของมาเน่จะเป็นยังไงหลังจากนี้ไปเพราะว่าฟอร์มของเขาและการเล่นของเขามันไม่เหมือนตอนอยู่กับลิเวอร์พูลอันนี้คือสิ่งที่โทมัส ทูเคิลนะครับได้ให้สัมภาษณ์พูดถึงซาดิโอมาเน่นะครับว่าไม่รู้อนาคตจริงๆนะครับผลงานของเขาต่ำกว่ามาตรฐานหลังจากที่เล่นในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างเห็นได้ชัดเจนทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สำหรับอนาคตของซาดิโอมาเน่จัดไปครับวัยรุ่น